ปัญหาใหญ่ของข้าวไทยเนี่ย ก็คือเราสูญเสียแชมป์ส่งออกไปสิบกว่าปี
ค่ะสิบกว่าปี
แล้วก็ที่สำคัญคือปริมาณส่งออกของเราเนี่ยลดลงทั้งปริมาณและทั้งมูลค่าลดลง
ค่ะ
เดิมเนี่ยเราเคยส่งออก ปีหกปีประมาณหกหนึ่งเนี่ย ไม่ไม่ต้องเอาไกลนะฮะเราเคยส่งออกถึงสิบเอ็ดล้านตัน
ค่ะ
นะแต่โดยเฉลี่ยสมัยก่อนเราจะส่งออกเก้าล้านตัน นะฮะ เก้าถึงสิบล้านตันไม่เกินนั้น แต่ปีปีปีหกหนึ่งมากเป็นพิเศษ ปัจจุบันเราลดมาเหลือ เข้าใจว่า ลดมาเหลือแค่เจ็ดล้านตันเจ็ดล้าน เจ็ดจุดห้า ล้านตัน
ค่ะ
จากสิบตีซะว่าจากเก้าล้านตันกว่าสิบล้านตันมาเหลือเหลือ เจ็ดจุดห้า ล้านตันมูลค่าก็ลดลง นะฮะจากสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบล้านเนี่ยนะฮะมาเหลือร้อย มาเหลือค่อนข้างน้อยนะฮะเดี๋ยวหน่วยนี้ผมไม่แน่ใจขอดูหน่วยก่อนนะฮะ จากหนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่นล้าน มาเหลือหนึ่งแสนสามหมื่นล้าน นะฮะ
ค่ะ
เห็นว่าลดลงมากเพราะฉะนั้นที่ที่ลดลงเพราะอะไร หนึ่งข้าวคุณภาพสูง ที่ขายราคาแพงคือข้าวหอมมะลิ
ค่ะ
เราเคยขายข้าวหอมมะลิได้เคยสูงสุดเนี่ย พันสองร้อยเหรียญต่อตัน แพงมาก เป็นเป็นเหมือนรถเบนซ์น่ะ
ตอนนี้เหลือ
นะ
<chuckles>
ถ้าถ้าเปรียบเหมือนรถเนี่ยก็เหมือนรถเบนซ์แล้วไอ้ข้าวสารธรรมดาเหมือนโตโยต้า
อ่าฮะ
นะฮะ ไอ้ข้าวคุณภาพสูงของเราเนี่ยถูกเวียดนามแย่งไป
อืม
เพราะเวียดนามเขามีข้าวพื้นลุ่มมาตีตลาดที่ประเทศจีนและราคาถูกกว่ากันมากเขาขายหกร้อยเหรียญ เราขายพันพันกว่าเหรียญ
อืม ค่ะ
ต่างกันเท่าตัว นะฮะ อันที่สองข้าวขาวกับข้าวนึ่ง ถูกอินเดียแย่งไป
ค่ะ
ข้าวนึ่งเนี่ยที่จริงสมัยก่อนเราแย่งมาจากอินเดีย
อืม
นะข้าวนึ่งนี่ส่งส่งใน ตะวันออกกลางคนตะวันออกกลางจะจะชอบเอาเอาข้าวเอ่อ เอ่อเอาข้าวเปลือกเนี่ยมันนึ่ง นะฮะแล้วค่อยไปสี เอ่อมันจะมีกลิ่นอะไรของมันแปลกๆแล้วแล้วคนไทยเนี่ยไม่ชอบแต่แต่แต่คนที่ที่ Middle East ชอบนะฮะ
อืม
แล้วตอนนั้นอินเดียเนี่ยสมัยก่อนอินเดียเคยห้ามส่งออกเราก็เลย
ค่ะ
แย่งตลาดมา แต่ตอนนี้อินเดียแย่งมาหมดตลาดข้าวขาวตลาดข้าวนึ่งเพราะว่าอินเดียผลผลิตเยอะมากโอ้โหผลิตข้าวเยอะมหาศาลและส่งออกเยอะมากๆนี่คือเหตุผลที่เรา
อ้าวมี มีช่วงหนึ่งผลิตไม่พอที่ต้องระงับส่งออกเลย
เขาต้องตัว ใช่สมัยก่อนเดี๋ยวนี้พอเขาเปิดเสรีเริ่มอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะโอ้โห
อ๋อ
ระเบิดเถิดเทิงเลย
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็แย่งแย่งเราไปแย่งส่วนแบ่งตลาดเราไปเราก็ตกมาเป็นอันดับสองในไม่ช้าก็คง
อืม
นี่นี่ยังดีนะพม่าเนี่ยยังทะเลาะกัน ถ้าพม่าเลิกทะเลาะกันเมื่อไหร่เนี่ยพม่านี่จะเป็นประเทศที่ปลูกข้าวอุดมสมบูรณ์กว่าประเทศไทย
อืม ใช่
สมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ย เมื่อตอนหลังสนธิสัญญาบาวริงเนี่ยพม่าเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกนะ
อ๋อ
อ่า
อ่า
อ่าอ่าอันอันอันนี้ก็คือที่นี่สาเหตุคืออะไร ที่เราเสียตลาดหนึ่งผลผลิตต่อไร่เราต่ำกว่าประเทศต่างๆในใน
อืม
เอเชีย
อืม
ด้อยพัฒนาหรือไม่ด้อยพัฒนาเราต่ำกว่าเขาหมดแล้วมีแนวโน้มลดลงของเขาสูงกว่าและมีแนวโน้มสูงขึ้น
ค่ะ
อันนี้เจ็บมาก
อืม
สาเหตุมาจากการที่เราเราอุดหนุนแบบให้เปล่าอ่ะ
อืม
เราช่วยเหลือแบบแบบไม่มีเงื่อนไขอ่ะเพราะฉะนั้นเกษตรกรเขาไม่เดือดร้อนเขาก็ปลูกทิ้งทิ้งว่างๆอันนี้คือปัญหา
อ่า
นะฮะแถมโอ้โหเงินอุดหนุนเยอะมากนะใช้บางปีนี่เป็นแสนกว่าล้านแสนห้าหมื่นล้าน
โอ้แล้วแต่ชื่อโครงการเลยจะจำนำจะรับประกัน
โอ้เยอะไปหมดแล้วตอนนี้ก็มีปุ๋ย
จะ
ปุ๋ยคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
อืมอันนี้เป็นนโยบายที่แย่ที่สุดนโยบายหนึ่งเพราะมันจะทำให้ทำให้เกษตรกรใช้ปุ๋ย
อืม
มากเกินไป
เกินจำเป็นด้วยซ้
ใช่เกินความจำเป็นนะฮะ แล้วแล้วไอ้ที่ช่วยเหลือว่าไม่เกินยี่สิบไร่เนี่ย
ำอืม
เกษตรกรที่เขามีที่สี่สิบไร่เขาก็แบ่งให้ลูกอีกยี่สิบไร่เป็นในชื่อเป็นแต่ในชื่อเพื่อจดทะเบียนได้สองสองอันได้ได้ยี่สิบคูณยี่สิบได้สองต่อถ้ามีหกสิบไร่ก็ก็จดทะเบียนก็หาลูกอีกคนมาจด
ค่ะ อืม อืม
เนี่ยมัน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 ผิดวัตถุประสงค์มาก
อ่า
อ่ามันก็สบายไม่ไม่ต้องปรับตัวเวลามีปัญหาอะไรเขาเขาเขาไม่ปรับตัว
อืม
แล้วต้นทุนเราสูงกว่าคู่แข่ง มิหนำซ้ำ จำนวนโรงสีจำนวนผู้ค้าข้าวที่ขาดทุน เพิ่มจำนวนมากขึ้นก็แสดงว่าเราแข่งขันแย่ได้แย่ลง
อ๋อเหรอเราเราอาจจะมองโรงสีว่าเป็นผู้ร้ายนะโอ้โหเป็นพ่อค้าคนกลางฟันกำไรเขาก็ลำบาก
ไม่ เนี่ยขาดทุนมากขึ้น เลิกกิจการไปเยอะมากแล้วไม่ใช่โรงสีอย่างเดียวผู้ค้าข้าวด้วย
อ่า อ่า ทำไมอะคะ
อ่าผู้ก็ก็ก็ต้นทุนมันแพงอะไรต่างๆมันต้องแข่งกับเขาอะ
ส่งออกไม่ได้เนี่ยเหรอ อืม
นะฮะแล้วมันก็ขาดทุนอ่ะ อ่าเราค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นนะนะ
ค่ะ
ชาวนาภาคกลางที่เจ็บแสบ ชาวนาภาคกลางหันไปใช้พันธุ์ข้าวจากเวียดนามที่อายุสั้น เก้าสิบวัน และผลผลิตต่อไร่สูงกว่าเรา
อ๋อ
ก็แสดงว่าพันธุ์ข้าวไทยไม่ตอบโจทย์
ค่ะ
ชาวนาในภาคกลางอยู่ในเขตชลประทาน นี่แหละมันเกี่ยวข้องกับงานวิจัย
อืม
แล้วแล้วการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ย มันก็จะเริ่มเรารู้แล้วว่าอากาศร้อนมากขึ้นอากาศฝนตกมากขึ้นเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยมันกระทบกระเทือนผลผลิตข้าว
อืม อือฮึ
อันนี้ชัดเจนเพราะฉะนั้นโจทย์วิจัยเนี่ยสำคัญมากที่ที่ที่จะต้องแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้
อือฮึ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ทำโจทย์วิจัยเราไม่แก้ปัญหาโจทย์วิจัยให้ดีเนี่ยนะก็ก็จะเป็นปัญหาอย่างยิ่งเลย
อืม
นะฮะทีนี้ ไอ้ไอ้ปัญหาของการวิจัยของเราคืออะไรพอนอกจากนอกจากเอ่อเรื่องเรื่องโจทย์วิจัยแล้วเนี่ย พันธุ์ข้าวไวแสงที่เขาปลูกกันในฤดู หน้าฝนเนี่ยนะฮะเป็นเป็นพันธุ์ข้าวไวแสงพวกหอมมะลิพวกอะไรต่างๆเนี่ยไม่พอเมล็ดพันธุ์ที่ดีไม่พอ
ค่ะ อือฮึ
เมล็ดพันธุ์ที่ดีนี่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่มันต้องมีความบริสุทธิ์ค่อนข้างสูงและกรมการข้าวเนี่ยผลิตไม่พอ
อืม
ความต้องการปีหนึ่งมันมันเกือบเกือบสามล้านตันแต่ว่ากรมการข้าวผลิตได้แค่แสนตัน นะและเอกชนก็จะไม่มีแรงจูงใจที่จะผลิตไอ้เมล็ดพันธุ์ข้าวไวแสงออกมาจำหน่ายตกลงเกษตรกรก็ต้องต้องเก็บพันธุ์ข้าวเองและสมัยนี้เนี่ยเวลาเกษตรกรเก็บพันธุ์ข้าวเนี่ย จะไม่คัดเลือกดีไม่มีเวลา เมื่อคัดเลือกไม่ดี ก็จะมีไอ้พันธุ์ข้าวอื่นที่ปนมีมีมีไอ้ไอ้ไอ้ วัชพืชมีอะไรต่างๆติดมาแล้วได้พันธุ์ข้าวที่ไม่ดีผลผลิตต่อไร่ก็ต่ำ เพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาเรื่องเรื่องการวิจัยด้านการวิจัยของเราที่ไม่ตอบโจทย์ของชาวนาแล้วก็เราไม่สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่บริสุทธิ์ ในจำนวนที่เกษตรกรต้องการได้ งานด้านการวิจัยมีปัญหาอะไร งบวิจัยของกรมการข้าว กรมการข้าวนี่เป็นตัวหลัก
ค่ะ
ลดจากเมื่อปีห้าเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สามร้อยล้านบาท มาเหลือปีหกสี่ ร้อยเจ็ดสิบแปดล้านบาทเดี๋ยวนี้เนี่ยเข้าใจว่าเหลือร้อยกว่าร้อยต้นต้นร้อยกว่าล้านบาทเองปีหกหก
อืม ค่ะ
ทั้งทั้งที่เราส่งออกข้าวปีหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้นี้ก็เห็นนะเฉพาะส่งออกเป็นแสนกว่าล้าน นะฮะ โอ้โหแล้วเราเราเหนียมมากเราไม่ไม่ทุ่มงานวิจัยเงินวิจัยทางด้านนี้ นะฮะแต่ว่าเราไปทุ่มงานส่งเสริมกรมการข้าวได้เงินส่งเสริมการเกษตรเนี่ย นะแปลงใหญ่อะไรต่างๆซื้อรถแทรกเตอร์ไปแจกอะไรเงี้ย ปีนึงพันกว่าล้าน คือเทียบกับงบวิจัยข้าวแล้วโอ้โหเราใช้ผิดเงินผิดผิดทาง
ค่ะ
นะฮะสวกเองซึ่งเกี่ยวข้องกับงานวิจัย ที่ที่กระทรวงเกษตรเนี่ย สำนักงานไอ้วิจัยการเกษตรเนี่ยนะฮะ ก็ก็เงินงบประมาณก็ลดลงปีหกสองเนี่ยตอนปีหกหนึ่งตอนนั้นเขาได้ร้อยล้าน เดี๋ยวนี้เหลือยี่สิบห้าล้าน
อืม ทั้งปีนะ
หนึ่งในสี่ จากหกหนึ่งมาเหลือหกเจ็ดมามาหกเจ็ด
ค่ะ
นี่นี่ก็เห็นแล้วว่าเงินวิจัยมันไม่พอแล้วก็ที่สำคัญ นักวิจัยปรับปรุงพันธุ์ข้าวเกษียณ เก่งๆนี่เกษียณแล้วไม่มีรุ่นใหม่ที่เก่งๆมาแทน อาจารย์วราพรที่แม่โจ้ที่ทำพันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์ข้าวอะไรสันตาป่าตองอะไรดีๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พันธุ์แม่โจ้อะไรเงี้ยเกษียณหมด
เสียงหมด
นะเหลืออาจารย์อภิชาติซึ่งซึ่งซึ่งทำไอ้ข้าวไอ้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 ข้าวไรซ์เบอร์รี่แต่ว่าท่านจริงๆท่านจะเกษียณแล้วนะแต่เผอิญท่านเราโชคดีว่าท่านได้รางวัลจากสภาวิจัยก็จะอยู่ต่อ
อืม อื้อฮือ
อีกสี่ห้าปี
อืม
นี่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 คือปัญหาของเรา แล้วปัจจุบันเนี่ยเงินวิจัยเราก็กระจัดกระจายเราไม่มีไอ้โครงการวิจัยสำคัญสำคัญที่ที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องเรื่องการปรับปรุงพันธุ์ข้าว
ค่ะ
นะฮะอันเนี้ยเห็นเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นเป็นเป็นวิกฤตในระบบ การวิจัย นะฮะแล้วก็พอไปดูลึกๆว่าทำอะไรกันบ้าง งานวิจัยที่ปรับปรุงพันธุ์ข้าวเนี่ยมันมันมีจำนวนน้อยส่วนใหญ่ไปสนใจเรื่องการแปรรูปและแปรรูปก็ไปไม่ถึงสุดทาง ไปแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวแค่แค่ครึ่งครึ่งกลางกลางก็เรียกว่าแค่ระดับกลางน้ำ
ใช่ค่ะ จมูกข้าวอ่าเปลือกข้าวอ่าเป็น
อะไรอย่าง มันมันไปไม่ถึงสุดใช่
เครื่องสำอางนิด ๆ หน่อย ๆ อืม
ใช่แล้วแล้วเราก็เห็นไปส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์ข้าวเนี่ยมันกลายเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มูลค่าต่ำ คุณคุณไปวิสาหกิจชุมชนไปต่างจังหวัดไปที่ไหนก็ตามเนี่ยที่สนามบินก็ได้มันขายแต่ข้าวตัง
อืม ค่ะ อา <chuckles> ก็ชอบอยู่นะ
มัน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 ราคาต่ำอ่ะแต่แต่ก็มีมีคือคือมีมีสตาร์ทอัพบางเจ้าที่ก็ทำราคาสูงเพราะฉะนั้นจากโจทย์พวกนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า
เออใช่ ค่ะ
เอ่อมันวิกฤตละเรื่องเรื่องการวิจัย
อือฮึ
ข้าว
อืม
นะฮะผมจะไม่ลงรายละเอียดในข้อมูลซึ่งซึ่งจะไปนำเสนอในวันวันนั้นว่าว่าเราทำวิจัยอะไรกันบ้างมากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่แต่เห็นชัดเลยว่ามันมันมันวิกฤตละ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงพยาไอไอไออากาศ
ค่ะ อืม
ไอตัวนี้เป็นตัวเจ็บมาก
อืม
เพราะว่าเพราะว่าผลผลิตมันจะลดลง
ค่ะ
นะฮะอากาศมันจะร้อนขึ้นมันมันมันต้องต้องต้องมีการวิจัยปรับปรุงพันธุ์ที่มันทนอากาศร้อน
ไม่ว่าจะทั้งร้อนหรือทั้งท่วมเออใช่
ทนน้ำท่วม ถูกต้องทั้งน้ำท่วมทั้งน้ำน้ำร้อนทนสภาพพวกนี้แล้วแค่นั้นไม่พอ
ทั้งแล้ง
เวลาเนี้ยมันมีแรงกดดันในระบบ เกษตรและอาหารของโลก
ค่ะ
ก็คือว่าโลกเนี่ยต้องการใช้ทรัพยากรในการผลิตสินค้าเกษตรน้อยลงคือต้องใช้น้ำน้อยลดลง ต้องใช้ดินน้อยลงต้องใช้ปุ๋ยลดลงต้องใช้สารเคมีลดลง
อือ ต้องปล่อยคาร์บอนน้อยลงอา
ปล่อยคาร์บอนน้อยลงโอ้โหแรงกดดันนี่มันอยู่ในระบบไอ้นั่นเลยอาหารโลกเลยฝรั่งเนี่ยไอ้ไอ้ยุโรปเนี่ย เวลานี้มันซื้ออาหารซื้อซื้อซื้อผลิตสินค้าเกษตรจากประเทศเราเนี่ยมันดูเลยหนึ่งตรวจต้องมีมาตรฐานไม่มีแมลงติดมานะไม่มีเชื้อโรคติดมานะต้องต่อไปต้องไม่ปล่อยไอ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 คาร์บอนนะอะไรทำนองนี้โอ้โหมันมันเล่นหนัก
อืม อืม
นั้นระบบเกษตรอาหารของโลกเนี่ยมันมันทิศทางมันไปอย่างนั้นเราก็ต้องวิจัยที่จะเป็นพันธุ์ข้าวที่ที่มันทนทนฟ้าทนฝน
ค่ะ
เอ่ออะไรต่างๆได้ผลผลิตต้องสูงขึ้นอะไรต่างๆโอ้โหโจทย์มันเยอะมากแล้วยังต้องเป็นอาหารสุขภาพด้วย
อืม
ต้องเป็น functional food อีกคือคือโลกมนุษย์เรามันเปลี่ยนแล้วอะคนรุ่นใหม่เขาจะกินอะไรที่มันดีต่อสุขภาพอะ
อ่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อาจารย์คะสมมุติว่า อ่ะ เรามีงบมาสมมตินะสมมติเขาฟังแล้วเขาเปลี่ยนใจทุ่มงบมาอีกหลายร้อยล้านแล้วเราได้พันธุ์ข้าวแบบว่า ไอเดียลเลยเนี่ยที่เราอยากได้เพื่อทนฟ้าทนฝนทนแดดจะต้องใช้เวลาอีกกี่ปีในการพัฒนาแล้วกว่าจะกระจายไปถึงชาวนาทั่วประเทศให้เขาได้เรียนรู้และปรับตัวตาม
หลายปีครับ โอ้โหคำถามที่ดีมากอันนี้เป็นคำถามที่เจ็บมาก
มัน ชาตินี้ไหมคะ
อย่างน้อยเนี่ยเดี๋ยวนี้การวิจัยดีขึ้นสมัยก่อนต้องรวมสมัยก่อนวิจัยต้องสี่ห้าปีขึ้นไป
อืม
แล้วก็บวกเรื่องเรื่องส่งเสริมให้ปลูกให้อะไรต่างๆอีกเจ็ดแปดปี
อืม
นะฮะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ เรื่องจีโนมเรื่องอะไรต่างๆซึ่งเราลงทุนน้อยเกินไปแต่มันมีและต่างประเทศก็ทำกัน
ค่ะ ค่ะ
และอันเนี้ยมันมีงานวิจัยที่ในประเทศไทยที่ที่ศึกษากันหลายชิ้นแล้วบอกว่าจำเป็นต้องลงทุนด้านนี้แล้วเพราะฉะนั้นอันเนี้ยที่คุณถามนี่แหละ
อืม
ก็คือว่า วิจัยมันต้องได้ผลค่อนข้างเร็วต้องล่น ล่นระยะเวลาในการวิจัยแต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือไม่มีคน
ใช่ ไม่มีคน
โอ้โหอันนี้เจ็บมาก
อืม
คือคืองานวิจัยที่ลงไปปรับปรุงพันธุ์เนี่ยเป็นงานทารุณมากนะนักวิจัยเนี่ยถ้าถ้าเราไปตามเนี่ยทุกเช้าต้องลงแปลงนะฮะ
อ่า
และต้องตรวจฮะต้องเก็บตัวอย่างต้องวัด
วัดแสงวัดความชื้นวัดดินวัดน้ำ
ต้องต้อง บันทึกต้องอะไรต่างๆทุกอย่างเลยฮะทีมวิจัยแล้วเสร็จแล้วไอ้ระบบวิจัยของเราให้เป็นทีละปีฮะแล้วต่อทุนทีละปีแล้วกว่าจะต่อมันมีรอยต่อนะฮะสมมุติว่าโครงการสิบสองเดือนเนี่ยแล้วแล้วจะเริ่มใหม่เนี่ยมันมีช่วงรอยต่อที่ที่ยังไม่มีเงินทุนอยู่สักสองเดือนแล้วผู้ช่วยวิจัยเอาเงินที่ไหนกินนะ
อืม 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 แล้ว ข้าวมันไม่ได้ออกทุกเดือนเนาะ
โอ้อันนี้เป็นตัวอย่าง แล้วเราคุยกันมานะบอกว่าบอกว่าเราจะต้องให้มีการวิจัยที่เอ่อ คือคือมีโครงการที่อายุห้าปีสามปีถึงห้าปี
ค่ะ
ฝรั่งเนี่ยเวลาเขารับจ้างวิจัยในต่างประเทศนะ
อืม
สัญญาวิจัยต้องเป็นสัญญาสามปีเป็นอย่างต่ำหรือห้าปีเขาถึงจะรับถ้ามาให้เขาทีละปีเขาไม่รับแต่เมืองไทยโครงการ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีละปี
ร้านข้าวมันก็ออกแค่ปีละครั้งสองครั้งปัญหาเยอะ
ตกลงมีปัญหาเยอะ ลำบากมากเพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากมาทำงานวิจัยทางด้านนี้นะ
นี่ยังไม่นับไปถึงว่าถ่ายทอดไปสู่ชาวนานะชาวนาใกล้เกษียณก็เยอะนะดื้อ
ใช่ใช่อันนี้เอาขั้นต้นก่อนเบื้องต้นก่อน
ดื้อๆก็เยอะเนี่ย <laughs> อาจจะ
ใช่เบื้องต้นก่อน
อืม
นะฮะ เบื้องต้นก่อนแล้วไอ้ไอ้นี่คือคือคือปัญหาใหญ่มากแล้วก็เอาเงินวิจัยก่อน เงินวิจัยเมื่อกี้เห็นแล้วน้อยมากก็ต้องเพิ่มเงินวิจัยใช่ไหมฮะแล้วผมผมข้อเสนอของผมเนี่ย
ค่ะ
เดิมเนี่ยผมอยากให้เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของข้าว จี ดี พี ของข้าวมันก็ตกประมาณ สองแสนกว่าล้านนะ
อืม
สองแสนกว่าล้านคุณก็ต้องลงไปอย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็ต้องลง สองพัน กว่าล้านนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ ตอนเนี้ย สองพัน กว่าล้านหาไม่ได้หรอกเพราะว่าตัวเลขที่เห็นมันไม่กี่ร้อยล้าน ใช่ไหมฮะเอาว่าครึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้
ต่อให้แล้วนะ
นะฮะ พันล้าน
พันล้าน
โอ้โหเราลงไม่ได้เหรอพันล้าน ลงได้เมืองไทยโอ้โหไอ้เงินดิจิตอลถลุงไปเท่าไหร่แป๊บเดียวหมด
กับข้าวที่เรากินทุกวันนะเนาะ
ใช่
ไม่อยากกินข้าวที่
แล้วแล้วชาวนาจำนวนมหาศาล
อืม
แล้วคนไทยที่ต้องกินข้าวโอ้โหแล้วแล้วตลอดห่วงโซ่เนี่ยคือคือไม่ใช่ชาวนาอย่างเดียวโรงสีคนงานในโรงสีพ่อค้าขายข้าวผู้ส่งออกมันตลอดห่วงโซ่เลยฮะ
ค่ะ อืม
เป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สุดของเมืองไทยแต่เราเราเรามองไม่เห็นประเด็นเนี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นผมเรียกร้องเรื่องแรกเนี่ยต้องต้องต้องเพิ่มเงินทุนวิจัยแล้วต้องให้ทุนนักวิจัยไปเรียนปรับปรุงพันธุ์ เพิ่มขึ้นเพราะตอนนี้เกษียณกันเกือบหมดแล้ว สองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากที่ต้องทำ
ค่ะ เรียนที่ไหนคะเพราะจริงๆเอเชียเราก็เชี่ยวชาญข้าวสุดแล้วไหม
นะฮะ ไปเรียนต่างประเทศ ไปเรียนจีนเดี๋ยวนี้ต้องไปเรียนจีนโอ้โห
เอา โอ้
เก่งมาก <laughs> ไปเรียนอเมริกา ที่อเมริกายังเก่งแล้วจริงๆนะฮะในสหรัฐอเมริกาวันก่อนผมอ่านนิตยสาร
อ๋อ ค่ะ
Economist
อืม
มีนักวิจัยคนหนึ่งเป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงไทย เป็นหัวหน้าทีมอยู่ในบริษัทเอกชนค้นพบยีนศึกษายีนในข้าวเรื่องต้านความร้อน
อืม เขาจะกลับมาไหม
มันมีคนเก่งอะแต่อยู่เมืองไทยมันมันไม่มีแรงจูงใจอะ
อ๋อ อือฮะ
คุณจะเอาคนเก่งพวกนี้มาทำน่ะคุณไม่ใช่บอกว่าให้กล่องเขาโอ้พอได้แล้วแล้วให้เหรียญรางวัล ไม่ใช่ เขาต้องได้เงิน
ค่ะ
ขนาดรัฐบาลจีนนะนักวิจัยก็เป็นข้าราชการเหมือนปืนไทยนะแต่เวลาค้นพบพันธุ์ใหม่นวัตกรรมใหม่เนี่ย ที่ที่มันก่อให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยเขาที่ส่วนแบ่งครับ
อืม
รัฐบาลจีนให้ส่วนแบ่งกับนักวิจัยฮะ
อืม ค่ะ
คืออันเนี้ยต้องเปลี่ยนแนวคิดแล้วว่าไม่ใช่ทำฟรี คนที่ลงมาทำเนี่ยต้องต้องคุ้มค่า นะฮะอันนี้เรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องเปลี่ยนระบบให้ทุนเมื่อกี้พูดแล้ว ต้องสามปีห้าปี
ค่ะค่ะ
แต่ว่าใช้อย่างนี้ฮะคือขณะนี้มันมันเราตั้งโจทย์ไปแล้วเราก็ให้นักวิจัยต่างคนใครอยากจะทำอะไรก็ต่างคนต่างเสนอมาเราเรียกว่า supply driven
อืม
กำหนดโดยผู้นักวิจัยนักวิจัยต้องการทำอะไร ก็ก็เสนอไป ตามกรอบที่เขาวาง มันก็กระจัดกระจาย แล้วเสร็จแล้วพอมันเป็นรายปีแบบนี้ นะฮะแล้วก็เน้นตีพิมพ์พอเสร็จโครงการปุ๊บเขาก็ไปทำอีกเรื่องหนึ่งตกลงความรู้ไม่ต่อยอด
อืม
มันไม่ทำเรื่องเดิม ที่ต่อยอด
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเปลี่ยนโจทย์วิจัยบางส่วนเนี่ยมีเงินอยู่ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเลยมาทำเป็น demand driven
ค่ะ
ตอบตลาดตอบโจทย์ของตลาด แล้วตรงนี้ตั้งต้องต้องตั้งระบบกรรมอนุกรรมการหรือกรรมการระดับชาติที่เป็นผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆเป็นคนกำหนดโจทย์ ไม่ใช่ให้นักการเมืองกำหนด ต้องมีผู้เชี่ยวชาญทั้งด้านงานวิจัยด้านการตลาดด้านเศรษฐศาสตร์ด้านต่างๆไปนั่ง
อืม
แล้วทำตัวเลขทำการศึกษาแล้วดูว่าตลาดต้องการอะไรเราต้องปรับตัวอย่างไรเราต้องทำวิจัยเงินไอไอเทคโนโลยีการวิจัยใหม่ๆเป็นแบบไหนต้องทำอะไรบ้างความรู้ต้องไปติดตามอะไรต้องไปตามนักวิจัยคนไหนในต่างประเทศที่เก่งๆ
อืม
ไปไปสอยความรู้มาโอ้โห อันเนี้ยต้องกำหนดโจทย์เพราะกำหนดโจทย์เป็นว่าเป็นเรียกว่า top down กำหนดจากข้างบนว่ามันมีโจทย์สำคัญเรื่องนี้นะที่จะต้องทำนะแล้วต้องทำเป็นทีมครับไม่ใช่ทำเดี่ยว
อืม
ทำเป็นทีมนี่สำคัญมากคุณธัญพรคือ
ค่ะ
มันมีตัวอย่างประเทศไทยที่ดีๆมาตลอดแต่เราไม่เคยทำตามตัวอย่างดีๆของเราที่ประสบความสำเร็จในอดีตแปลกไหม
อืม
นะตัวอย่างดีๆเนี่ยข้าวไอ้ข้าวโพดสุวรรณ
ค่ะ
โครงการข้าวโพดสุวรรณเนี่ยนะฮะ
หวานมาก
โอ้โหเด็ดแล้วแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวโพดคนกินอย่างเดียว
มีช่วงหนึ่งคนต่อคิวกัน เออ
เราส่งออกข้าวโพดหวานนะฮะรายใหญ่ที่สุดในโลก
เออ ค่ะ
นะฮะแล้วไอ้ข้าวโพดที่เป็นเลี้ยงสัตว์เนี่ย เป็นพันธุ์ลูกผสมเราก็เกิดจากโครงการนี้แหละฮะ แล้วเราส่งออกเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเนี่ยเลี้ยงสัตว์ไปขายทั่วโลก
ค่ะ
ที่เราเก่งก็เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์มาให้ความช่วยเหลือและกรมวิชาการดีมากสมัยนั้น แล้วทำวิจัยเป็นเป็นทีมนะฮะ มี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 หัวหน้าทีมแล้วก็มีทีม มีมีทีมย่อยมีหัวหน้าทีมกีตามีหัวหน้าทีมดินมีแม้กระทั่งหัวหน้าทีมเศรษฐศาสตร์
อืม อืม
ทำงานร่วมกันเป้าหมายเดียวกัน
ค่ะ
ทำไมเราไม่ไม่อันเนี้ยต้องเป็นรูปแบบในการวิจัย ตอนนั้นอาจารย์สุจินต์เป็นหัวหน้า นะฮะอดีตอธิการบดีที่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 นเรศวร
ค่ะ
นะฮะ โอ้โห มันโด่งดังมากเลย แล้วแล้วกรมวิชาการดีมากพอได้งานวิจัยมาแล้วถ่ายทอดความรู้ไม่ได้หวงให้บริษัทเอกชนไปทำวิจัยต่อ มันก็เลยเกิดบริษัทต่างประเทศมาลงทุนระบบวิจัยในประเทศไทย สี่ห้า บริษัท เรากลายเป็นมหาอำนาจในการส่งออก ในการ
ข้าวโพดกระป๋องอะไรต่างๆความหวังอืม
ในการสร้างความรู้ ส่งออก นี่แหละคืออนาคตของประเทศไทย
อืม
ไม่ใช่ไปผลิตของถูกขาย
<chuckles>
นะฮะ
ใช่แล้วเราขอพูดอีกมุมหนึ่งคือคนบอกว่าอ้าวงั้นถ้าข้าวหอมมะลิเราก็ขายพรีเมียมสิเป็นข้าวคุณภาพไป แต่ไม่แชร์นะว่าจริงๆคนต่างชาติฝรั่งเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรหอมมากหอมน้อยเพราะเขาไม่เคยได้กินมะลิ
ฝรั่งส่วนใหญ่คนเอเชียกิน
ขนาดนั้นใช่ไหมใช่
ส่วนใช่ส่วนส่วน ส่วนใหญ่คนเอเชียกิน
แล้วเขา พอเขาเห็นราคาว่ามันต่างกันเยอะสุดท้ายเขาก็อ่ะบาสมาติก็พอไม่เห็นจำเป็นต้องแจสมินไรซ์เลยเพราะมัน
ใช่ ส่วนใหญ่คนเอเชียที่อยู่ในอเมริกาอยู่ในยุโรปยุโรปกินฝรั่งเขากินไม่ค่อยเป็นหรอก
ใช่ อืม
แต่คนเอเชียมันเป็นคนส่วนใหญ่กับคนยุโรปกับคนแอฟริกา
เขาก็ อืมใช่
นะฮะนะ
อ่า
อ่าแล้วแล้วแล้วก็คือข้าวมันยังไงยังไงก็กินได้แค่นั้นแหละแต่ว่า
<chuckles>
เราขึ้นไปทำวิจัยแล้วขายความรู้เนี่ย
อืม
นะฮะโอ้โหมันมันเป็นอาชีพที่ที่ที่ผลตอบแทนดี นะฮะเสร็จแล้วโจทย์วิจัยมันต้องต้องนอกจากโจทย์วิจัยที่เป็นไปตาม
ค่ะ
demand driven แล้วเนี่ยโจทย์มันต้องไปไปตอบไอ้สนองไอ้ความท้าทายของโลกการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเกษตรแม่นยำใช้ข้าวที่ใช้ใช้ปุ๋ยใช้ไนโตรเจนน้อยลงใช้น้ำน้อยลงโอ้โหมันมีโจทย์
อ่า
ท้าทายเยอะมาก ศึกษาสรีรวิทยาของข้าววันนี้เรื่องสำคัญมากเพราะว่าการศึกษาสรีรวิทยาของข้าวเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถเพิ่มผลผลิตได้ นะฮะ ผมไม่ลงรายละเอียดเรื่องนี้ ข้าวสุขภาพ รวมทั้งการผลิตและผลิตภัณฑ์ข้าวที่เป็นสินค้าปลายน้ำแล้วเราแล้วมันเป็นสินค้าที่ที่ตอบโจทย์เรื่องสุขภาพด้วย
อ่า
งานวิจัยตกลงมันเยอะมาก
ข้าวน้ำตาลต่ำข้าวที่คนเบาหวานกินได้คือเรามีแล้วก็จริงนะนวัตกรรมเนี้ยแต่แพง
ที่ มีแต่มันยังไม่มันอยู่เฉพาะในประเทศมันยังไม่ไปแพร่ต่างประเทศ
ใช่แล้วมันก็ ไม่มีวอลลุ่มเยอะไง
อ่า เห็นไหมเพราะฉะนั้นงานส่งเสริมเนี่ยมันต้องต่อ
อืม
มันต้องต่อยอด
อืม
นะฮะ เอ่ออันนี้แหละคือคือแล้วแล้วระบบวิจัยเนี่ยมันอย่าไปคิดถึงคนไทยเวลานี้ต้องเอาต่างประเทศมาช่วยมาทำเอาบริษัทต่างๆมาทำ
อืมค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่ามันต้องปฏิรูปองค์กรกับระบบบริหารจัดการ เรื่องใหญ่เลยคือเมื่อกี้ผมบอกแล้วมันต้องมีคณะอนุกรรมการผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาขากำหนดโจทย์
ค่ะ
อันนี้ ต้องตั้งชุดนี้ขึ้นมา ในสหรัฐอเมริกาเขามีคณะกรรมการระดับชาติที่กำหนดโจทย์วิจัยแล้วให้ทุนวิจัย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นงาน top down บางส่วนคือคือสมมติเรามีร้อยบาท เราก็เป็นแบบเป็นเป็นแบบให้นักวิจัยอยากใครอยากทำอะไรก็ก็ก็เสนอมาสักสักหกสิบ
ค่ะ
และอีกสี่สิบเราก็เป็น top down หรือสามสิบเป็น top down ก็ได้แต่สามสิบเป็นโครงการใหญ่ๆแล้วแล้วชี้นิ้วเลย
อืม
บอกว่าไอ้คนนี้เก่งเรื่องนี้จะมาทำเรื่องนี้คนนั้นเก่งอีกเรื่องนึงแต่ว่า ผสมกันมาทำอีกเรื่องหนึ่งเหมือนรถไฟจีนเนี่ย สมัยก่อน รถรถไฟฟ้าจีนไม่มีนะฮะแล้วจีนไปเรียนจากเยอรมันนะฮะ
อืม
แล้วพอวันดีคืนดีได้ความรู้ไอ้ให้เยอรมันมาผลิตแล้วเนี่ยก็กำหนดให้มหาวิทยาลัยเนี่ยทำเลยมหาลัยนี้ทำเครื่องจักรมหาลัยนี้ทำรางมหาลัยนี้อีกมหาลัยหนึ่งทำสัญญาณทำสัญญาณโอ้โห ไม่กี่ปีจีนเป็นผู้ส่งออก รถไฟ
อืม
ทั้งระบบได้
อเมริกเยอรมันก็คือกลัวเลย
เยอรมันกลัวเลย
เป็นคู่แข่งเยอรมัน
ใช่ใช่
อืม
เกษตรเนี่ยเราก็ควรจะทำทำในลักษณะนั้นคือคือแล้วมันเป็นสหวิทยาการคือการวิจัยนี่มันต้องสหวิทยาการผมเห็นอินเดียเนี่ยเวลาทำเนี่ย
เพราะเรามีทุนทางธรรมชาติอยู่แล้ว ค่ะ อืม
มันเป็นสหวิทยาการเลยนะฮะเวลาเขาจะปลูกข้าวออกมาผลิตผลิตพันธุ์ออกพันธุ์ใหม่ออกมาเนี่ยเช่นอายุสั้นหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีการประเมินทางเศรษฐศาสตร์ด้วยว่าผลกระทบมันเป็นยังไงเขาเขาไม่ได้ดูแต่ทางด้านเกษตรอย่างเดียว
ค่ะ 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 นะ
อันเนี้ยเป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่ของการปรับปรุง ไอ้ระบบสถาบันยังมีเรื่องอื่นๆอีกเรื่องระบบข้อมูลเวลานี้ระบบข้อมูลของเราแย่มากแล้วแล้วแล้วเอ่อคือคือเอ่อจริงๆเนี่ยมันเก็บข้อมูลแล้วมันมีแล้วในระบบที่เรียกว่า
ค่ะ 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 นี่ใช้แอปเออใช้ Big Data อะไรเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีช่วยได้เยอะ
ใช่แต่ทีนี้มันมีระบบที่สภาวิจัยระบบฐานข้อมูลสภาวิจัยที่เก็บข้อมูลจากการวิจัยแล้วก็ผลจากการวิจัยทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าเอ็น
ค่ะ
อาร์ ไอ ไอ เอส ของสภาวิจัยแต่ระบบมันยังมัน มันมันมันต้องขออนุญาตการใช้อ่ะผมเสนอว่ามันจะคือเราเราเราไม่เข้าใจเรื่อง พี ดี พี เอ กฎหมายไอ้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 ความลับของข้อมูลความลับของส่วนบุคคลนะ
อืม
แล้วหน่วยราชการบางหน่วยไม่เข้าใจวันนี้เนี่ยข้อมูลหลายอย่างเนี่ยปิดเลยต้องต้องต้องไปขออนุญาตมันไม่ใช่ฮะ
เอะอะก็ล็อกไว้ก่อน
มันเป็นข้อมูลสาธารณะเพราะว่าอะไรฮะอย่างเช่นโครงการวิจัยเนี่ยอาจารย์ทั้งหลายแหล่นักวิจัยทั้งหลายแหล่ได้เงินจากภาษีประชาชนนะ
แล้วเขาก็ต้อง publish งานวิจัยอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคุณต้อง คุณพวกนี้ต้องเปิดเผย
อืม
ขนาดคุณไปตีพิมพ์ในต่างประเทศนะวารสารในต่างประเทศเขายังบังคับเลยว่าเวลาที่มีผู้วิจารณ์มาวิจารณ์แล้วขอข้อมูลจากคุณขอวิธีการศึกษาคุณคุณต้องให้เขานะ
อืม ค่ะ
เพราะเขาจะตรวจสอบว่า
อืม
คุณไม่มั่ว
ค่ะ
คุณทำถูกต้อง เราเราไม่เข้าใจเรื่องนี้อ่ะเราเรื่อง พี ดี พี เอ หน่วยราชการนี้
ยังพูดยังปัญหาหลายด้านค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นิพนธ์มากเลยค่ะ
ครับ ได้ครับ ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วัน